แหก็ไม่กล้าทำอะไรมัน ก็ต้องให้เขาไปปล่อยไม่กล้าทำอะไร
ถ้าปล่อยมันก็มาอีก
มันก็มาอีก
ก็ปล่อยไปที่มี
มันขยับ
ครับจะส่องครับ
มันขยับแล้ว
ส่องไฟให้ผมตลอดเลยครับ เอาเลยส่องพี่ เอามีไฟส่องหน่อยพี่เกียรติ
แนวง่ายเลย
เปิดล็อกเลยไอ้เหี้ย
ตีเอาแผ่นนั้นก่อน
โง่ไอ้
แผ่นนะแผ่นหน้าเนี่ย
เดี๋ยวให้ชวดต้องฝั่งนี้
อันนี้เลยไหม
ส่องตรงไหนไปฉาย
ระวังระวังระวังนะเนี่ยแผ่นนั้นมันอยู่ตรงนั้น
เนี่ยแผ่นน้องแผ่นนั้นพอดีแผ่นนั้นแหละแผ่นนั้นแหละ
ระวัง
เห็นไหม
โอ้โหหนีบเลย
ใหญ่นะไม่เล็กนะ ใหญ่นะพี่
ใหญ่ด้วยยาวด้วยพี่แก
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็น
เย็น
นิ่งครับ
ใหญ่ยาวเลยแหละ
ใหญ่ไม่เล็กนะ
พี่ปาไม้ข้างเหนือข้างซ้ายมา
ไม่ยอมโชว์หัวไม่ยอมโชว์หัว
เข้าไหนเข้าไหนเลย เข้าไหนเลย
ไม่เอาข้างซ้ายมาถุงมือ
เข้าแล้วเออ
ใจเย็นๆมึงก็ถือก่อนเดี๋ยวกูจะเอานี่ออก
เข้าแล้ว
เอาละ
เรียบร้อยแล้ว มาส่องนี่โอเคอยู่ไหนเข้าส่องใกล้ๆ
นั่นแหละ
อยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว นะ โอ้โหตัวเบลอเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยที่ก่อน
ไม่ชี้ไปไม่ต้องหนีบ
เฮ้ยเลยคอน่ะที่หนีบ
ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เล็กมั้งเนี่ยใส่เนี่ย
รัดมามึงรัดมาเออรัดมา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มันออกข้ามไป
ช่วยถือไฟฉาย
ส่งไฟให้ก่อนสิครับ
ผมว่าถือสองอันเลย
ตัวเมื่อวานเล็กกว่าเมื่อวานอยู่
เล็กของวัน
เท่ากันเท่ากันเท่ากันเท่าเมื่อวานเนี่ย เอายกเกาคอใช่ไหม เดี๋ยวเราคอใช่ไหมอาร์ตดึงมันก่อนตรงนั้นเดี๋ยวเราขยับเรา
เดี๋ยวหาพี่สี
ได้ยัง
โอเคนะ
พี่กดหัว
ได้เปล่า
แป๊บนึงนะ
ได้ยัง
ไม่ดี
โอเค
ได้แล้วนะยัง
ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะยังไง กระสอบมั้ย
ป่าปกติดูด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอานิ่ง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 
ห่างอยู่ครับโอเคอยู่แล้ว
เห็นไหม ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยปล่อยนะ
ตัวเริ่มเลยครับ ตอนนี้การจับงูเหลือมตัวเริ่มเลยครับ
กระสอบ
กู้ภัยมาหลายคนบานเลย
มันลื่น พี่ป้าถุงมือดีกว่า
ก็ยังไง
โอ้เก่งเนาะ
เก่งไม่กล้าจับเราต้องไม่รู้จับเลยใครจะกล้าจับ
เก่งเนาะ
เล่าไป
เก่งแล้ว
เล่าไปเอากระสอบเหรอ
ลากแค่กว่า
เก่งมากแล้วโอ้โหตัวบึก
โอ้ยาว โอ้น้องประมาณกี่เมตรน้องประมาณกี่เมตรเนี่ย
3 เมตรครับ
3 เมตรกว่าได้
ถุงขาวใหญ่
ในป่านี่เยอะนะ
เดี๋ยวผมมี
แต่ตรงนี้แหละ
เอาเข้านี่เลย
เขานี่เลยเพราะอันนี้
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ถุงเช็ดถุงก่อน
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใส่หาง
ข้างหลังหน้าบ้านนี่
นี่เขาเดินก็ใส่ถุงเข้าไปแล้ว
ไหนก็มาหลังบ้านหน้าบ้าน
บ้านทำไมเขาออกหลังบ้านทีแล้ว
ออกนี่ออกหน้าบ้าน
ออกหน้าบ้านนี่เดินง่ายดิ
บอยบอยไป มันไม่ยอม
อยู่ที่ดีนะครับอยู่เลยตอนนี้ลงมาเถอะลงมาเถอะลงมาเถอะ
ใหญ่เลยเนาะ
อยู่ที่
น่ากลัว
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งปล่อย
ไอ้นายอยู่ไหนนี่อยู่ก็ดูเลย
เดี๋ยวก่อนเอาให้ดีก่อนทำได้ดึงออกมาใหม่
โอ้มันรู้กี่ตัวน่ะ
หนึ่งสอง
โอ้เก่งจังเลยหมอกู้ภัย
ไปไหนไปตีด้วย
ไม่ตัวใหญ่ ตัว ขึ้นมาอยู่บนหลาน ลูกชายหลาน ขึ้นอยู่บนหลาน